ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดถุงช๊อปปิ้งกันนะคะ อันนี้ได้มาจากเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็จะ มีของบางส่วนนะคะที่ได้จากงานเซ็นทรัล Shock Sale นะคะลด 90% ก็จะมีเสื้อผ้าส่วนหนึ่งด้วย แต่ว่าเสื้อผ้าก็ไม่ได้เอามาโชว์นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามดีกว่าเนอะ อย่างแรกที่ได้มานะคะ จาก งานเซ็นทรัลนั่นก็คือเป็นของ Mentholatum ค่ะ เป็น White Arbutin Vitamin C and E นะคะ เป็น Whitening Acne and Oil Control นะคะ ก็คือช่วยลดความมัน แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ กระชับรูขุมขนด้วยนะคะ ตัวนี้ลดเหลือประมาณ 6 ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะ 69 บาทนะ ตัวนี้ อยู่ที่ 150 กรัมนะคะ ก็เป็นสบู่เหลวล้างหน้าปกตินั่นเองนะคะ อย่างต่อมาที่ได้จากงานเซ็นทรัล <coughs> ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ความงามก็อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นยาทาเล็บเลฟลอนนะคะ อันนี้ก็เป็น เลฟลอน รุ่น Top Speed นะคะ ก็คือ แห้งเร็วภายใน 60 วินาทีนะคะ อันนี้เป็นสี 330 นะคะ สี Emerald ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีอย่างนี้เลยที่ทามาสวยมาก ทาง่ายแห้งเร็วชอบมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสี 9255 Gold Coin ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นปกติของเขานะคะ รู้สึกราคาลดแล้วเหลือ 110 บาท ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ซื้อมา 2 ขวดนะคะ น่าจะลดราคาเต็มอยู่ที่ 139 บาทนะคะ น่าจะลดประมาณ 20% ก็ปกตินะลด 20% ของเขา แล้วก็ได้ไปเซ็นทรัลมาด้วยนะคะ วันนั้นไปเซ็นทรัลมาก็ไป ที่บูธคานิบอลมาค่ะ แล้วก็ได้ไป เช็คสภาพผิว แล้วก็เขาก็จะแจกตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นครีมกระปุกแดงอันเลื่องลือนะคะ ก็เป็นสูตรWhite Deep Night Conditioner สูตร 2 นะคะ คือ BA เขาวิเคราะห์ผิวมาก็คือเป็นผิวผสมนะคะ ค่อนข้างมันถึงแห้ง มีรูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นเซนซิทีฟต่อแสง UV ด้วย เขาก็เลยให้สูตร 2 มาใช้นะคะ ก็เป็น สูตรคนผิวแห้งนะ รู้สึกก็จะเป็นเนื้อเจล แต่คือลองที่เคาน์เตอร์สัมผัสเนื้อเจลแล้วค่อนข้างซึมยากมากจริงๆ แต่ว่าคือเล็งตัวนี้ไว้นานแล้วแหละ ก็เห็นเขามีการแจก sample แล้วก็มีชี้สภาพผิวก็ลองไปใช้ดู แล้วก็ถ้าติดใจยังไงก็เดี๋ยวจะกลับไปซื้อนะคะ ราคากระปุกใหญ่ 1,700 บาทนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ ก็คือเมื่อวานนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ย ก็คือจะติดขนตาปลอม แต่ ทำกาวหาย ทำกาวติดขนตาปลอมหาย ซึ่งยี่ห้อปกติที่โอจะใช้ก็เป็น ของ The Face Shop ซึ่งมันหายไปแล้ว ราคา100กว่าบาท ก็เลยไปซื้อของ ชูอูเอมุระมาเป็นกาวติดขนตาปลอมนะคะ ก็ ราคาอยู่ที่ 390 บาทนะคะ ลด 10% ก็เปิดกล่องออกมานะคะ ก็เป็นหลอดสีดำ อันนี้ก็เดี๋ยวยังไม่ลองติดเลย ก็เป็นหัวกาวอย่างนี้นะคะ เขาก็บอกว่าใช้ดีเหมือนกัน ก็ยังไม่เคยลองใช้เลย เมื่อวานเซ็นทรัล สาขาบางนาคนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ คือเคาน์เตอร์จ่ายเงินแผนกบิวตี้เนี่ยเต็มเอียดเลยรอนานมาก แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ได้จากการช็อปที่เซ็นทรัลนะคะ ก็คือเป็น tweezer ค่ะ เป็นของ QVS นะคะ ก็เป็น stainless steel เป็น stainless steel นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น มีซองให้ด้วย มันจะเป็นอันเล็กอะค่ะ แต่ที่ชอบนี่ก็คือตรง ปลายเนี่ยค่ะ อาจจะไม่เห็นนะ สังเกตดูว่าพอเขาชิดกันเนี่ย มันจะแนบสนิทกัน ซึ่งหายากมาก แล้วก็จะเป็นตรงนี้แหลมๆนะคะ เอาไว้ติดขนตาปลอมได้ง่ายมาก แต่ว่ามันจะเป็นไซส์มินินะ เจ้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ขอบอกเลยนะว่า made in China นะ แต่ก็ราคาอยู่ที่ 115 บาทนะ รู้สึกว่ารับส่วนลดสูงสุด 30% แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่า ถึงลด 30% ก็ลดไม่ได้เยอะอะค่ะ ก็เลยเก็บแต้มไว้ใช้ เอาไว้ใช้ลด 10% สำหรับพวกเครื่องสำอางจะได้ลดเยอะกว่ามาก เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูในส่วนของเปิดกล่องกันดีกว่าวันนี้สั่งของมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมา เปิดกล่องนะคะ ที่ได้ จากการสั่งจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 กล่องใหญ่ๆนี่เลย แล้วก็มีอีกกล่องนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ คือ 2 กล่องนี้ เดี๋ยวมาดูกล่องเล็กกันเลยดีกว่าเนอะ เจ้ากล่องเล็กเนี่ยโยสั่ง เจ้ากล่องเล็กเนี่ยค่ะโยสั่งเป็นตัวพัฟแป้งฝุ่นมา เพราะหลังจากที่ได้ <laughs> ไปถามเพื่อนๆห้องแป้งค่ะว่า พับยี่ห้อพับแป้งฝุ่นยี่ห้อไหนที่ใช้ดีใช้เลิศบ้าง เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยโยใช้ของ แอนนาโซยูซึ่งพับมันหยาบมาก หยาบจริงๆ โยก็เลย ขอเปลี่ยนพับหน่อยดีกว่านะ นี่ก็แพ็คมาซะดีเชียว ที่สั่งมานะคะ ก็จะเป็นตัวของ Shiseido นะคะ แล้วก็ตัวของ Chanel เพราะว่าไปเสิร์ชหาในเน็ตค่ะ คือเขาบอกว่า 2 ยี่ห้อนี้นุ่มที่สุดแล้วนะคะ ก็ ที่ชาแนลตัวนี้100กว่าบาทนะจำไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ราคาเต็ม 240 บาท เป็นของชิเซโดนะคะ แต่ก็ราคา ที่ซื้อมาก็100กว่าบาทเหมือนกัน แต่ชิเซโดแพงกว่าชาแนลนะ ต่อมาก็เป็นกล่องใหญ่ กล่องใหญ่มาก นะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันดูดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง